สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำลูกชิ้นหมู อร่อยระดับภัตตาคารนะคะ อันนี้หมูเป็นหมูที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สูตรของการหมักหมู แต่เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไปในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราข้ามขั้นตอนมาเริ่มกันโดยการปั่นหมู ให้ละเอียดเพื่อจะนำมาทำเป็นลูกชิ้นนะคะ เราจะปั่นหลายๆรอบนะคะ ปั่นให้เนื้อละเอียดที่สุด แต่ไม่ต้องถึงกับให้มัน ละเอียดมากจนกลายเป็นลูกชิ้นหมูตามที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ อันนี้เราจะ เสร็จแล้ว เรามาเริ่ม ปั้นเป็นลูกชิ้นกันเลยนะคะ ไอ้ที่ตรงข้างๆนั้นคือเราทำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ทดลองทำไปก่อนก็ออกมาสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามัน ไม่ถึงกับ ระดับร้านอาหารนะคะ แต่เราทำกินเองที่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องให้ดูดีมาก แต่รสชาติรับประกันได้ 100% เลยค่ะ อร่อยระดับ ร้านดัง เลยล่ะค่ะ จะบอกให้ นะคะ วิธีการปั่นก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะใส่ไว้ในกำมือแล้วก็เราจะบีบ ให้ออกมาเป็นก้อน อย่างนี้ แล้วน้ำที่ต้มเราก็จะใช้ต้ม ตั้งไฟอ่อนไว้นะคะ แล้วก็ให้หมูมันจมลงไปแบบนี้ และเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะรอให้มันลอยขึ้นมาเองเลยนะคะ ค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่า ไม่ต้องสนใจมันก็ได้ค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันอร่อย ไม่ต้องให้มันสวยงามมาก เราไม่ได้ทำขายนะคะ เราทำกินเองที่บ้าน หมูนี่จะใช้หมูติดมันนะคะ มันจะได้มีรสชาติ เดี๋ยวคลิปนี้จะบอก สูตรนี้จะบอกในต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่อนข้างจะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ ทำไม่ต้องก้อนใหญ่มากนะคะ เพราะว่า ทำกินพอคำ มันจะได้อร่อยกว่าเวลากินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ จะเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราจะเตรียมน้ำเย็นจัดนะคะ เตรียมน้ำเย็นจัดไว้เลย หรือจะเอาน้ำแข็งมาใส่ใน มาใส่ก็ได้นะคะ นี่มันเป็นน้ำเย็นจัดเพื่อที่จะว่าเดี๋ยวเราจะตัก แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันเด้ง จะได้นุ่มเด้งแล้วเวลาทานจะได้อร่อยนะคะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะ ดูสวยมาก ดูไม่น่าเกลียดมาก แต่รสชาติรับประกันได้ค่ะ อร่อยระดับร้านดังเลยนะคะ นี่ค่ะเราเริ่ม เมื่อรอให้มันลอยขึ้นมาแล้ว เราก็จะเตรียมตักใส่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ นี่คือน้ำเย็นที่เตรียมเอาไว้แล้ว รอให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็ตักใส่ไปเลย ดูน่าทานมากค่ะ เราจะมีน้ำทำเป็นลูกชิ้น น้ำจิ้มก็ได้นะคะ หรือจะทำไปกินกับก๋วยเตี๋ยว หรือจะทำยำลูกชิ้น ก็ได้ค่ะ ทำได้หลายอย่าง เราทำแล้วเราสามารถจะเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ค่ะ ที่เหลือเพื่อที่จะเอามาทานในครั้งต่อไปนะคะ นี่เราเทน้ำออกเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในจะนุ่มนะคะ ข้างนอกจะดู นี่เลยค่ะ จะออกแนวเด้งๆแบบนี้ค่ะ ดูน่ากินมาก ชิมกันนิดนึง อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ